ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Road to Championship วันนี้เรามาพบกับ seed ที่ 3 EVOS Esport ทีมเสือคำรามกับความลงตัวใน line-up และฟอร์มการเล่นที่รอคอยกันมานานหลายซีซั่น ความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ได้ทำให้พวกเขายอมแพ้ และเอามาพัฒนาตัวเองจนกลับมาดีขึ้นได้ทุกครั้ง
แต่ก็ยังโดนซ้ำย้ำ skill เข้าไปครับ เลือดป้อมหมดครับ จบที่ทารอนชนะ EVOS Esports 3-2 ครับ และส่ง EVOS Esports ครับ ไม่ได้ไปในรอบแชมเปี้ยนชิพฮะ
และในซีซั่นนี้จากการออกสตาร์ทช่วงต้นซีซั่นที่ไม่สวยสักเท่าไหร่ พวกเขากลับฮึดจนสร้างปรากฏการณ์ระเบิดฟอร์มชนะรวดในช่วงท้าย เก็บแต้มขึ้นทะยานสู่รอบแชมเปี้ยนชิพอย่างเต็มภาคภูมิ และนอกจากนั้นยังมีเรื่องของ 2 ผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสโลดแล่นบนสนามในซีซั่นที่แล้ว อย่างนอนันที่เพิ่งได้กลับมาลงเป็นตัวจริงยาวๆในซีซั่นนี้ และรัชที่เพิ่งกลับมาจากการพักแข่งทั้งซีซั่นแต่กลับมาระเบิดฟอร์มเด่น พาทีมสู่ชัยชนะหลายต่อหลายครั้ง เป็นอีกขุมกำลังหลักของ EVOS ไปแบบขาดไม่ได้ซะแล้ว ด้วยสไตล์เฉพาะตัวที่เน้นความใจถึง กล้าได้กล้าเสีย และกัดไม่ปล่อยของทีมนี้ สร้างแมตช์ที่ตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆ ได้อยู่เสมอ เพราะจนกว่าเกมจะจบ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น และด้วยสถิติการชนกับทีมใหญ่ที่ได้เข้ามาในเพลย์ออฟด้วยกัน ไม่ได้เป็นรองทั้งสองทีม ต้องตามเชียร์กันจนถึงหยดสุดท้ายอย่างแน่นอน พวกเขาจะทำความฝันของแฟนๆ ให้เป็นจริงได้หรือไม่ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา และติดตามชมการแข่งขัน RoV Pro League 2020 Winter รอบแชมเปี้ยนชิพกันได้ ในวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้ ที่ช่อง Garena RoV Thailand แล้วไปเจอกันในเกมครับ